สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมาพูดถึงวิธีการทำ dropship ปี 2025 ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะทัพทีมนะคะทำวิดีโอสอนวิธีการขายของออนไลน์ไปต่างประเทศเนาะการทำ dropship นะคะการทำ POD Print on Demand อะไรต่างๆนะคะในช่องนี้เผื่อใครสนใจนะคะก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะและวิดีโอนี้นะคะจะมาสรุปรวบยอดทั้งหมดเลยว่าถ้าใครอยากที่จะทำ dropship เนี่ยdropship มันคืออะไรเนาะขั้นตอนในการทำตั้งแต่ step แรกการหาสินค้าการทำร้านค้าแล้วก็การโปรโมทสินค้าเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะวิดีโอนี้จะมาสรุปรวบยอดให้แต่ต้องบอกว่าทัพทีมเคยทำวิดีโอรายละเอียดสอนแยกไว้ต่างหากแล้วเป็น playlist เลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าดูวิดีโอนี้แล้วอยากจะได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปค้นๆดูใน playlist ของในช่องนี้ได้นะคะแล้ววิดีโอที่เกี่ยวข้องทัพทีมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะโอเคมาเริ่มต้นกันที่ dropship คืออะไรค่ะ dropship นะคะเป็นโมเดลธุรกิจอย่างหนึ่งเป็นโมเดลธุรกิจนะคะทุกคน รูปแบบของมันก็คือว่าเราเนี่ยจะเป็นพ่อค้าคนกลางเนาะเราเนี่ยจะไปเอาสินค้าจากผู้ผลิตเนี่ยมาโปรโมทค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเอาสินค้าที่จับต้องได้นะเราไปเอาแค่รูปภาพและข้อมูลสินค้ามาโปรโมทค่ะวิธีการโปรโมทของเราเนาะก็อาจจะมีหลายรูปแบบมากๆเลยก็คืออาจจะสร้าง sales channel ขึ้นมาอันหนึ่งอาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้หรือจะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้เราเอารูปสินค้าจากผู้ผลิตเนี่ยมาโปรโมทใน sales channel ของเรานะคะเราหาลูกค้านั่นเองพอมีลูกค้าเนี่ยเห็นเว็บไซต์ของเราปุ๊บแล้วเขาก็กดสั่งซื้อจากเว็บไซต์ของเราใช่ไหมเงินจากลูกค้าเนี่ยเข้าสู่บัญชีของเรานะคะจากนั้นเราก็ไปสั่งผู้ผลิตค่ะว่ามีลูกค้านะมีออเดอร์นะให้ผู้ผลิตเนี่ยผลิตสินค้าให้เราหรือแพ็คของให้เราเลยนะคะผู้ผลิตแพ็คของส่งของไปให้ลูกค้าเลยโดยที่สินค้านั้นเนี่ยไม่ผ่านมือเราเลยนะคะเราไม่ต้องมานั่งแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของให้ลูกค้าเองเนาะอันนี้เรียกว่าธุรกิจ dropship นะคะเป็นโมเดลธุรกิจเพราะฉะนั้นไม่ว่าคำศัพท์อะไรที่ทุกคนเคยได้ยินอาจจะเป็น Shopify Dropship บ้าง aliexpress Dropship บ้างหรือจะเป็น Print on Demand บ้างที่แบบว่าเราเป็นผู้ขายแล้วสินค้าเนี่ยส่งจากผู้ผลิตถึงมือลูกค้าเลยเราไม่ต้องจับต้องสินค้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า dropship ทั้งนั้นเลยนะคะ POD ก็เป็นส่วนหนึ่งของ dropship เช่นเดียวกันเนาะ และเนื่องจากว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจนะคะคำถามต่อไปคือ dropship เนี่ยมันอิ่มตัวหรือยังเคยอธิบายเอาไว้แล้วนะ dropship เนี่ยมันเป็นโมเดลธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่อิ่มตัวค่ะทุกคนสิ่งที่อิ่มตัวก็คือสินค้านั่นเองเคยอธิบายเอาไว้ว่าสมมุตินะอย่างที่ไทยเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ ชานมไข่มุกเนี่ยบูมมากๆเลย แล้วก็จะมีร้านขายชานมไข่มุกผุดขึ้นมาทั่วทุกมุมถนนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าปริมาณ supply มันมากกว่า demand อะก็คือคนที่เสนอขายสินค้ามากกว่าปริมาณผู้ซื้ออ่ะ มันก็จะเกิดการแบบอิ่มตัวขึ้นมาแล้วนึกออกใช่ไหมคะ ร้านค้าขายชานมไข่มุกเยอะมากเลย แล้วคนเราที่เป็นผู้บริโภคจะกินชานมไข่มุกวันละกี่แก้วกันนึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดการอิ่มตัวเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดการอิ่มตัวคือชานมไข่มุกนึกออกใช่ไหมคะ อันนี้พูดถึงเฉยๆนะคะ สถานการณ์จริงอาจจะไม่ได้อิ่มตัวก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปิดร้านค้าใหม่ขึ้นมา เราจะขายชานมไข่มุกไหมมีคนขายเยอะแยะไปหมดเลย แต่คนซื้อมีปริมาณเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบก็ไม่ควรไหมเราก็ควรที่จะหาสินค้าอื่นมาขายนึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือสิ่งที่อิ่มตัวคือสินค้าค่ะ และการอิ่มตัวตรงนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะ อย่างเช่นว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดในกรุงเทพก็ได้ ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะชานมไข่มุกอาจจะยังไม่อิ่มตัวก็ได้ เราอาจจะไปเปิดต่างจังหวัดก็ได้นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะที่ไทยอะคนขายเยอะมากเลยอะต่างประเทศมันจะขายไม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นึกออกปะบางทีแบบที่ไทยอาจจะขายไม่ดีต่างประเทศอาจจะขายดีก็ได้นึกออกใช่ไหมคะอ่ะอันเนี้ยก็คือตอบคำถามว่า dropship อิ่มตัวหรือยังนะคะ ถ้าอยากจะขายได้สิ่งที่เราต้องปรับตัวก็คือสินค้านั่นเอง และถามว่าเราต้องปรับไหม เราในฐานะพ่อค้าคนกลาง เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตถูกปะสิ่งที่เราต้องทำมีแค่ไปหาสินค้าอื่นๆมาขาย เท่านั้นเอง คนที่ต้องปรับตัวคือผู้ผลิตที่เขาจะต้องหาทางผลิตสินค้าใหม่ๆมาเรื่อยๆ ถูกไหม เราแค่ไปเอาสินค้าที่แบบว่าน่าจะเป็นกระแสช่วงนี้หรือว่าน่าจะขายได้มาขายเท่านั้นนะคะคำถามต่อไปแล้วสินค้าประเภทไหนที่เหมาะกับการทำ dropship ล่ะ จริงๆการทำ dropship เนี่ยสินค้าค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ถ้าพิมพ์จะแนะนำให้เราลองเลือกสินค้าดูว่าเราอยากจะขายสินค้าอะไรนะคะคำตอบที่ว่าขายอะไรดีจะบอกว่ามันไม่ตายตัวเลยแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ แต่จะแนะนำเกณฑ์การตัดสินใจให้ละกัน อันแรกสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเลยก็คือ high demand ค่ะ ก็คือมีคนสนใจมีคนต้องการเนาะสินค้าที่มีคนต้องการจะแบ่งเป็นสินค้าตามกระแสค่ะ สินค้าตามกระแสเนี่ยก็คือสินค้าที่จู่ๆมันก็ดังขึ้นมาเลย อย่างเช่นช่วงหนึ่งที่เขาขายแบบว่าที่รัด ที่ดัดหลังไหมที่แบบทำให้หลังตรงอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมทับทิมโดนยิง ad มาบ่อยมาก มีขายหลายเจ้ามากเลยนะ แล้วก็มีสินค้าอย่างอื่นด้วยที่มาเป็นกระแสเป็นช่วงๆอะนะ รวมไปถึงสินค้าตามฤดูกาลด้วยนะคะ สินค้าตามฤดูกาลก็อย่างเช่นสินค้าฤดูหนาวอาจจะเป็นเสื้อโค้ทใช่ไหมเสื้อผ้าฤดูหนาวหรือว่าของใช้ฤดูหนาวอะไรเงี้ย หรือจะเป็นเสื้อผ้าฤดูร้อนเป็นชุดว่ายน้ำอุปกรณ์ที่ไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นช่วงฤดูกาลต่างๆ เช่นคริสต์มาสสินค้าคริสต์มาสใช่ปะ อาจจะเป็น Black Friday สินค้าที่เกี่ยวกับเทศกาลอีสเตอร์ สินค้าที่เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ วาเลนไทน์วันพ่อวันแม่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสินค้าแบบ seasonal เนาะช่วงฤดูกาลนะคะ ซึ่งสินค้าตามกระแสกับสินค้าฤดูกาลเนี่ย มันจะขายดีมากๆเป็นช่วงๆนึกออกปะก็ถ้าใครที่อยากจะเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าเหล่านี้ก็สามารถขายสินค้าเหล่านี้ได้ และมันจะมีสินค้าอีกแบบหนึ่งก็คือ evergreen นะคะ เป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีอย่างเช่น สินค้าแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็คนเราอะเนาะเวลามีลูกเราก็อยากจะช้อปปิ้งให้ลูก ซึ่งเขาก็ช้อปปิ้งได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมรวมไปถึงสินค้าคนท้องอะไรอย่างเงี้ย เวลาคนเราจะท้องมันก็มีการท้องได้ตลอดทั้งปีนึกออกใช่ไหมหรืออาจจะเป็นสินค้าแบบว่าของใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขายได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะสำหรับสินค้าที่มันขายได้ตลอดทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ได้มียอดขายแบบตุ้มตามแบบสินค้าแบบตามกระแสหรือฤดูกาลแต่ก็จะขายได้เรื่อยๆทั้งปีเนาะถ้าใครขายสินค้าประเภทนี้มันก็จะง่ายตรงที่ว่าเราเพิ่มสินค้าไปครั้งเดียวแล้วมันก็ขายได้เรื่อยๆทั้งปี เราไม่ต้องมาเพิ่มสินค้าบ่อยๆ ถูกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีอ่ะถ้าเราจะขายอ่ะเราก็อาจจะมีสินค้าทั้ง2ประเภทเลยก็ได้นะในร้านของเราก็แบบว่าเราจะมีสินค้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีเป็น1คอลเลกชันกับอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เราทยอยเพิ่มตามช่วงตามเทศกาลอะไรแบบนี้นะคะ
ต่อไปนะคะ นอกจากสินค้าที่มีความต้องการสูงแล้วเนี่ย เรายังจะต้องโฟกัสที่กำไรด้วยนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะต้องไปดูว่าต้นทุนสินค้าที่เราจะเอามาขายเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วเราต้องมาบวกต้นทุนการขายของเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น sales channel เนาะ การทำเว็บไซต์ หรือการยิง ad โฆษณา หรือว่าการขนส่งหรือภาษีอะไรต่างๆเนี้ย หักลบต้นทุนให้เรียบร้อยนะคะกำไรที่แนะนำเนี่ยจะต้องแบบว่าสักประมาณ 20% ขึ้นไปนะ 20-60% อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าขายนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสินค้าที่เราจะเอามาขายเนี่ยแนะนำว่าต้องเป็นสินค้าที่ง่ายต่อการทำการตลาดนึกออกปะเราอาจจะต้องคิดก่อนว่าเราจะทำการตลาดด้วยแบบรูปแบบไหนเนาะ แล้วสินค้าเนี่ยมันง่ายต่อการทำการตลาดไหม ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามันเป็นสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาให้คนน่ะ มันก็จะทำให้มีจุดสนใจเนาะ มีจุดขาย แล้วก็สามารถสร้างคอนเทนต์แล้วมีคนสนใจได้มากใช่ไหมคะ และอย่างต่อไปนะคะ เวลาเราเลือกสินค้ามาขายเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาส่งยังไง เขาส่งไปยังพื้นที่ที่เราต้องการขายหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเราอยากจะขายไปยังอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะดูว่าทางผู้ผลิตเนี่ยผลิตที่ไหนผลิตที่จีนหรือผลิตในอเมริกา แล้วเขาส่งยังไง ส่งขนส่งเจ้าไหน หรือส่งกี่วัน มีค่าขนส่งอะไรยังไงไหมนะคะ และสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่แตกหักง่ายหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสินค้าที่แตกหักง่ายอ่ะ มันก็เสี่ยงต่อการโดนเคลมจากลูกค้าใช่ไหม สินค้าที่มันแตกหักง่าย มันอาจจะเสียหายระหว่างทางก็จริง ลูกค้าเคลมมา หรือบางทีแบบว่า ลูกค้าหัวหมออยากจะเคลมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าสินค้าแตกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายที่แนะนำให้เช็คนะคะก็คือ quality ค่ะ ก็คือคุณภาพของสินค้า เราก็ต้องดูเนาะว่าสินค้าที่เราจะเอามาขายอ่ะมันคุณภาพดีไหมเนาะในฐานะผู้บริโภคเราก็อยากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ โดยเฉพาะสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติมันเป็นสินค้าจีนนะอาจจะต้องดูดีๆนะว่าแบบมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเนาะ สิ่งที่จะต้องดูก็คือรีวิวนั่นเองนะคะ ลองไปดูรีวิวที่คนที่เขาเคยซื้อไปแล้วอะว่าสินค้าที่เขาได้รับอะมันตรงปกหรือเปล่าเนาะ มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำในการเลือกสินค้ามาทำ dropship เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจีนหรือจะเป็นสินค้า POD นะคะ ก็ใช้เกณฑ์พวกนี้ในการพิจารณาได้ค่ะ ต่อไปนะคะสิ่งที่แนะนำให้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือทำ product research ค่ะ ก็คือการทำวิจัยการตลาดนั่นเองว่าสินค้าที่เราจะเอามาขายอ่ะมันเป็นเทรนด์หรือเปล่า มันพอจะขายได้หรือเปล่านะคะ วิธีการง่ายๆเลยคืออันแรกอาจจะเช็ค Google Trend เนาะไปดูว่าแบบ มีการค้นหาผ่าน Google เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปดูว่าแต่ละพื้นที่ที่เราจะขายสมมุติเราจะขายของไปอเมริกาเนี่ย คนอเมริกาเขาค้นหาสินค้าชิ้นนี้สินค้าประเภทนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่เขาค้นหาสินค้าประเภทนี้อ่ะเราก็ไปดูเทรนด์ได้นะคะ รวมไปถึงการไปดูที่ Marketplace ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน aliexpress เองหรือไปดูใน Amazon ก็ได้นะคะ ไปดูว่า best selling ของแต่ละเว็บไซต์แต่ละ Marketplace อะคืออะไร ไปดูว่าแบบสินค้าขายดีของแต่ละเว็บไซต์คืออะไร เราก็สามารถดูเทรนด์สินค้าได้นะคะ รวมไปถึงการไปดูบนโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าบางทีเราโดนยิง ad อะไรมาบ้างอะสินค้าอันนี้ยิง ad มาบ่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าสินค้าประเภทนี้กำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นกระแสเราอาจจะจับกระแสตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ ลองไปดูเนาะ รวมไปถึงการใช้ spy มันจะมี spy tools นะคะ ที่แบบว่าเครื่องมือที่เราจะต้องจ่ายเงินนิดนึง เพื่อไปดูว่าสินค้าที่เป็นกระแสตอนนี้ เป็นสินค้าประเภทไหนกับสินค้าที่แบบว่าขายดีหรือว่าสินค้าที่มีกำไรสูงๆอะไรอย่างเงี้ย พวก spy tools พวกเนี้ยเขามีวิจัยมี research ให้เรานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเสียเงินนิดนึงเพื่อไปดูข้อมูลเหล่านี้ก็มีประโยชน์นะคะ หลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วว่าเราอยากจะเลือกสินค้าประเภทไหนมาขายเนาะ อันต่อไปก็คือการเลือกซัพพลายเออร์ค่ะ การเลือกผู้ผลิตนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาสินค้ามาจากไหนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น aliexpress หรือว่าจะเป็นสินค้า POD นะคะ แนะนำให้ไปดูรีวิวค่ะ ไปดูรีวิวว่าคนที่เคยซื้อไปก่อนหน้าเขาพูดถึงว่าอะไรบ้าง พูดถึงสินค้านี้ยังไงบ้าง คุณภาพดีหรือเปล่า รูปที่เขาโพสต์ขึ้นมาเนี่ยมันตรงปกไหมนะคะ รวมไปถึง ระยะเวลาในการขนส่งด้วยว่าแบบเขาส่งเร็วไหมอะไรยังไงผู้ผลิตเนี่ยเขาแบบมีคุณภาพหรือเปล่านะคะเราอาจจะลองทักไปคุยกับทางผู้ผลิตดูก็ได้ค่ะว่า ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาตอบคำถามเราเร็วไหมอะไรอย่างนี้นะคะที่แน่ๆคือเราอาจจะต้องสังเกตนิดนึงว่ารีวิวอันนั้นเป็นรีวิวจริงหรือรีวิวปลอมนึกออกปะถ้ามันเป็นสินค้าจีนอะบางทีมันมีแบบรีวิวปลอมที่ผู้ขายเขาเขียนขึ้นมาเองอะทุกคนอาจจะต้องอ่านนิดนึงนะคะ คือมันอ่านแยกออกง่ายมากที่เป็นรีวิวจริงกับรีวิวปลอมนะยังไงก็แนะนำให้อ่านรีวิวเยอะๆนะคะสินค้าที่จะเอามาขายจริงๆอะยอดขายอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้นะแต่ต้องมีรีวิวนะคะเพราะว่าถ้าสินค้าที่มันมียอดขายเยอะก็แสดงว่ามันแบบเป็นกระแสไปตั้งนานแล้วคนขายไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางทีเราไปตีตลาดตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถเพิ่มเข้ามาในร้านเป็น option หนึ่งก็ได้นะเผื่อลูกค้าแบบว่า สั่งสินค้านี้แนบไปด้วยสั่งหลายๆชิ้นอะไรแบบนี้นะคะเลือกสินค้าแล้วเลือกผู้ผลิตแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างร้านค้าค่ะ อย่างที่พูดเอาไว้เนาะว่าช่องทางการขาย Sales Channel เนี่ยมีหลายช่องทางมากๆเลยนะคะหลักๆเลยเนี่ยจะแนะนำให้สร้างเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาเนื่องจากว่าถ้าสร้างเป็นเว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นของเราเองเลยนะคะไม่มีใครมาสั่งแบนเว็บไซต์เราได้นึกออกใช่ไหมหรือใครอยากจะเอาไปขายบน Marketplace อะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะหรืออยากจะทำโซเชียลมีเดียด้วยก็ได้ที่พิมพ์แนะนำให้ทำหมดเลยนะเนื่องจากว่าถ้าเราจะสร้างร้านขึ้นมาร้านนึงเนี่ยเราจะมีช่องทางขายหลายๆช่องทางก็ได้นึกออกปะบางทีถ้าสมมุติไปขายใน Marketplace แล้วโดนแบนขึ้นมาถ้าเรามีลูกค้าที่ติดตามบนโซเชียลมีเดียเราอาจจะบอกให้เขามาซื้อผ่านเว็บไซต์เราเองเลยก็ได้นะคะการมีเว็บไซต์มันก็จะช่วย backup ตรงนี้ได้นะคะเผื่อเราโดนแบนจากโน่นนี่นั่นมาเราก็สามารถดึงลูกค้ากลับมาซื้อในเว็บไซต์ของเราเองได้นะคะซึ่งทัพทีมสอนทำเว็บไซต์ไว้แล้วนะคะเว็บไซต์ขายของออนไลน์บน Shopify อะไรอย่างเงี้ยสอนทั้งการทำ dropship สินค้าจีน aliexpress เนาะและการทำสินค้า POD นะคะใครสนใจไปดูวิธีการสร้างร้านค้าได้ไปดูวิธีการสร้างเว็บไซต์ได้นะคะสิ่งที่แนะนำสำหรับการทำเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยก็คือ 1 รูปต้องสวยค่ะ 2 ภาษาอังกฤษ grammar ต้องเป๊ะ 3 นโยบายอะไรต่างๆต้องมีให้ครบเนาะข้อมูลร้านเราค่ะต้องมีให้ครบนะคะ 4 ก็คือข้อมูลสินค้าต้องชัดเจนแล้วก็พวกข้อมูลแบบว่า ค่าจัดส่งเท่าไรใช้เวลาในการส่งกี่วันอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลพวกนี้ต้องชัดเจนนะคะเรื่องร้านค้าผ่านไปเนาะอันสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราจัดการร้านค้าจัดการ sales channel เราเรียบร้อยแล้วเนาะสุดท้ายก็คือการทำการตลาดการโปรโมทร้านการหาลูกค้าเข้าร้านการทำ marketing นั่นเองจริงๆเรื่องการตลาดเนี่ยทัพทิมคิดตั้งแต่แรกเลยนะทัพทิมแนะนำให้ทุกคนคิดตั้งแต่แรกเลยว่าทุกคนถนัดแบบไหนทัพทิมจะแนะนำให้ทุกคนทำการตลาดในสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะการตลาดก็คือการทำโซเชียลมีเดียหลักๆเลยถูกไหมมันก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok Twitter X หรือว่า Pinterest อะไรอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงการยิง ad บนโซเชียลมีเดียพวกนี้ด้วย รวมไปถึง Google Ad ด้วยนะคะ อันนี้จะแล้วแต่ว่าทุกคนถนัดแบบไหน แนะนำให้ทำสิ่งที่ถนัดก่อน เพราะถ้าเราทำสิ่งที่ถนัดเราจะไปได้เร็วกว่าค่ะ และเราจะรู้ด้วยว่าเราจะต้องโฟกัสที่ลูกค้ากลุ่มไหน เพราะแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะเขาโฟกัสที่ลูกค้าคนละกลุ่ม ผู้ใช้งานคนละกลุ่มถูกไหมหรือเราจะทำเป็นแบบเขียนบล็อกในเว็บไซต์เราก็ได้นะคะ มันก็จะช่วยให้เว็บไซต์เรามี SEO ติดหน้าแรก Google ด้วย เวลาคนค้นหาบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะหาสินค้านึกออกไหม เขาอาจจะอยากหาข้อมูลวิธีการแต่งตัวไปประเทศนั้น วิธีการแต่งตัวสำหรับฤดูหนาว หรือว่าวิธีการดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ย เราเขียนบทความพวกเนี้ย แล้วเราก็แทรกสินค้าเราไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง เป็นการหาลูกค้าเข้าร้านอย่างหนึ่ง หรือบางทีเราอาจจะเอาไปโพสต์ใน community ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ดใน Reddit หรือว่าจะเป็น ในกลุ่ม Facebook อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ เราอาจจะไปติดต่ออินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยที่เขามีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วส่งสินค้าไปให้อินฟลูเอนเซอร์รีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ คือการตลาดมันมีเยอะมากเลย และทัพทีมเคยสอนวิธีการทำการตลาดเอาไว้แล้วใน YouTube ช่องนี้นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad Facebook เนาะ และทัพทีมก็เคยสอนวิธีการตลาดแบบฟรีโดยไม่ใช้เงินเลยนะคะ เคยทำวิดีโอสอนไว้แล้ว ใครสนใจก็ไปดูได้เนาะ ในส่วนของการทำ ad ใน Google เนี่ย ทัพทีมมีคอร์สสอนอยู่นะคะ เป็นอยู่ในระบบ YouTube Membership เนาะ ทุกคนสามารถลองไปดู playlist ดูก่อนได้ เผื่อใครสนใจก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่องนี้ได้นะคะ ก่อนจะจบหัวข้อนี้ขอพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Facebook Ad กับ Google Ad นิดนึงละกันเนาะ ให้ไอเดียไปนะคะ ก็คือว่า Facebook Ad อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เน้น awareness นะคะ เน้นการรับรู้ใช้อารมณ์ในการซื้อ นึกออกไหมเวลาเราเลื่อนฟีด Facebook แล้วเราก็ไปเจอ ad โฆษณาที่แบบว่าจริงๆสินค้าเนี้ยเราไม่ได้ต้องการเลยในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้ต้องการเลยก็ได้ แต่เราเห็นปุ๊บแล้วเราแบบโหอยากได้อ่ะเฮ้ยน่าสนใจอ่ะแล้วเราก็กดสั่งซื้อถูกไหมอันนี้เป็นของ Facebook Ad นะคะ จะเป็น ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสินค้าที่แบบ ช่วยแก้ปัญหาคนหรือว่าสินค้าที่แบบเน้นอารมณ์ในการซื้อของ แต่ถ้าเป็น Google Ad จะเป็นสินค้าที่คนอยากได้อยู่แล้ว แล้วไปค้นหาใน Google ลูกค้าจะต้องเกิดความคิดที่แบบเฮ้ยฉันสนใจสินค้าอันเนี้ยแล้วฉันอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปค้นหาใน Google แล้วเขาก็มาเจอสินค้าเรา แล้วเขาก็คลิกเข้ามาดูและเขาก็ตัดสินใจซื้อ มันก็จะเป็นสินค้าคนละแบบ ความอยากซื้อมันก็จะคนละแบบนึกออกไหม Facebook เนี่ยเห็นแล้วอยากซื้อเลยกับ Google Ad เนี่ยก็คืออยากซื้ออยู่แล้วอะแล้วมาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็กดสั่งซื้อแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เหมาะกับ Google Ad จริงๆ อาจจะต้องเป็นสินค้าที่อาจจะเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ลองนึกว่า สมมุติเราอยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งสินค้าอะไรบ้างที่เราจะต้องไปค้นหาใน Google ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนึกออกปะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของทัพทิมนะว่า ถ้าทัพทิมอยากจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งทัพทิมจะใช้ ad ประเภทไหนในการขายทัพทิมจะยิง ad จะแพลตฟอร์มไหนอะสมมุติทัพทิมเลือก Google ละทัพทิมอยากจะยิง ad Google ทัพทิมก็ต้องไปนึกว่าแบบสินค้าประเภทไหนที่คนจะต้องมานั่งค้นหาก่อนที่จะซื้อเราก็ไปหาสินค้าประเภทนั้นมาจากนั้นก็ไปดูซัพพลายเออร์ใช่ไหมว่าเจ้าไหนเขาโอเคดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นก็มาสร้างร้านค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของทัพทิมเองเนาะที่ทัพทิมรู้สึกว่าการทำการตลาดมันสำคัญ แล้วก็ทัพทิมจะเลือกทำสิ่งที่ตัวเองถนัด เพราะฉะนั้นทัพทิมจะ ปักหมุดกับสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนที่จะเลือกสินค้า หรือว่าใครที่อยากจะเลือกสินค้าก่อนแล้วค่อยไปเลือกช่องทางการขายทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนละกันทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น how to การทำ dropship ปี 2025 นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะทุกคน ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ